สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นั่งนับเครื่องบินบินขึ้นบินลงนี่หลายค่ะหลายลำแล้วเพื่อนๆนะ วันนี้ก็จะเช็คเอาท์ประมาณ 11 โมงจ้ะแอนดี้เกาะมอ เครื่องบินเพื่อนๆบินลงนู้นสนามบินอยู่ตรงนู้น โอ้แอนดี้เอ้ยยังง่วงอยู่เหรอนั่นเครื่องบินช่วยนั่งนับ ตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตี 4สว่างมาก็นั่งนับเนี่ยเพื่อนๆนั่งนับพี่แอนดี้น้ำร้อนแล้วแล้วทำติกาแฟนะให้เขาทำเองเพื่อนๆจอยทำไม่ค่อยถูกใจเขาบางวันเขาก็อยากกินน้ำตาล บางวันเขาก็ไม่อยากกินน้ำตาล แล้วแต่อารมณ์พี่เขาอะคิ้วเท่ากันอยู่นะ แต่แสงฝั่งนี้มาก็เลยดูไม่เท่ากันทุกคนเท่ากันอยู่ ห้องมันถูกนะเพื่อนๆเนาะแย่งหมอนกันใหญ่กับสามีเพื่อนๆแย่งหมอนกัน พี่แอนนี่มันเอาได้หลับได้นอนตอนที่ว่าจอยให้หมอนเขาประมาณตี 4หมอนของจอยเองอะ่ะ คือที่โรงแรมเขาหมอนแบบ คือเหมือนเรานอนกับพื้นเอาหัวนอนกับพื้นเลยอะเพื่อนๆพี่แอนดี้ก็นอนเลื่อนโทรศัพท์อยู่นะ ให้ดูไม่ได้หรอกเพื่อนๆนางกำลังไอ้นี่กำลังอยู่ในชุดนอนนางอยู่ ส่วนด้านนอกก็ประมาณนี้จ้ะทุกคนโอ้ได้ยินเสียงทะเลาะอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้คนกินเหล้าเมายานะโรงแรมที่จอยพักก็ติดอยู่กับไอสถานีรถไฟ King Cross Station เลยจ้ะ วันนี้ช่วงเช้าๆก็อากาศเย็นสบายดีอยู่ แต่ว่าพอสายๆนี่แหละจะร้อนจ้ะทุกคนนู่นก็อีกลำหนึ่งบินแอบอยู่ตรงเสาไฟแดงๆนู่นเห็นไหมโอ้บินโอ้นั่งนับทั้งวัน พี่สายก็นั่งนับเครื่องบินอยู่เมืองไทยว่านั่งนับอยู่นี่ กาแฟจะแก้วที่สองละเขาไม่มีที่รองให้จอยนะ จอยก็เอามาวางอย่างเงี้ยจ้ะเขาไม่มีที่รองแก้วให้จอย รถตำรวจทั้งรถดับเพลิง ไม่รู้รถอะไรต่อรถอะไรเนี่ย นี่ก็ตะโกนทั้งวันทั้งคืนเนี่ย เล่นยากันน่ะ เสียงก็ตีกันทั้งคืนน่ะในเนี้ยตะโกนด่ากันกรีดกราดกรีดกราดอยู่ไม่ใช่ผู้หญิงด่ากันผู้ชายเพื่อนๆมาทุกคนจะไป Where we going, Mom?
Morning.
Where we going?
We're going to see the king.
King's Guard.
King's Guard.
King Guard.
Buckingham.
มานี่แอนดี้สวัสดีครับยักษ์ครับ
สวัสดีครับ
หุ่นแล้วเขาอ่ะไปมาทุกคน ย่าแต่กระโปรงวันนี้สวยใหญ่เลยนะฮะ เดินดูสวยย่าสวยย่าสวย เหมือนนุ่งกระโปรงอ่ะ เปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้าแตะด้วย แล้วมัมนะ
Oh, it's so good having good weather, isn't it?
Oh yeah.
Yeah.
Be a nightmare if it were raining, wouldn't it?
ตรงนี้ก็สถานีรถไฟจาก King Cross โรงแรมยุกจอยอยู่ใกล้ๆจะเดิน2 นาทีก็ถึงโรงแรม ตอนนี้จะไปขึ้นรถไอ้นี่ แท็กซี่
Well, we'll get a taxi to
ไป ลองเดินอ้อมอย่างนี้ทุกคน รถแท็กซี่เขาก็จะต่อคิวกันไง
It's like being at
<laughs>
the secret.
Yeah, จอย ไปแท็กซี่ก็นู่นคันนู้นของจอย มาละ นี่คันนี้
Wow, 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 wow.
คุณย่า
<coughs> Those parks always look the same to me. <laughs>
<laughs> Yeah.
ไปจ้ะ
You got Green Park and St James's Park, what goes on to it, that's why.
All right.
And usually a lot of people say like,
คุณย่าไปละ ไปดูตรงนู้นละ นี่จ้ะลอนดอนทุกคน ตรงนี้จอยก็จะพากันไปดู คิงกัดไปทางนี้เนี่ย ไป โอ้ยาอยู่นะ ไปทางนี้
Taking about
Pardon?
There's something going on today.
Got market, Mum. Got market.
I think it's a celebration or something.
It's something to do.
Yeah. ไปทุกคน ตรงม้าตรงไหนนี่ คุณย่าซื้อเสื้อใหม่นะเนี่ย I say you buy in my shop.
Yeah.
ซื้อที่ร้านสาวทำงาน คุณย่าเห็นไหมเพราะว่า สวยตลอด สวยตลอด Beautiful every day พอละ <laughs> Why not แม่มัม
Oh, no.
Why not?
Yeah.
No matter what age you are นั่นแหละ No matter what you dog hot poo
Nearly.
Nearly, Mom, nearly.
You might not get to see horses. He said, didn't they, they've been out of action for a few days.
อ๋อ
All right.
อะไร ไม่เจอม้าเพื่อนๆ เพราะว่าเห็นบอกว่าจะ
That's where they normally are there, isn't it?
เพราะว่าม้า
Maybe that's why they're doing this.
Yeah.
คือวันนี้ไม่ได้เจอม้าทุกคนตรงเนี้ยไม่ได้เจอม้า เพราะว่าเขามีโชว์อะไรสักอย่างนี้แหละ ก็เลยไม่มีม้าจ้ะไม่เลยไม่เจอม้า เดินดีเดิน อันนั้นก็เป็น park จ้ะ คล้ายๆสนามหลวงอะทุกคน ไม่ได้เจอ ไอ้นี่เลย คนแบบ ขี่ม้า กายกาดอะไม่ได้เจอเลย กายกาดที่ไหนคิงกาดกายกาดใช่ เห็นไหมเขาปั่นจักรยาน Mom, that one very nice นั่นแหละ ป่ะ ป้าป้าหันมาหาลูกสะใภ้ไอ้ตู้โทรศัพท์จ้ะทุกคน ตู้โทรศัพท์ ใช้ไม่ได้ละ เขาเอาโทรศัพท์ออกละ เราก็ไม่ได้รู้จะพูดอะไรทุกคน อันนี้ยังโทรได้นี่ ยังมีที่หยอดเหรียญอยู่นี่ ยังมีที่หยอดเหรียญ โอ้รถ มาละ เป็นไง เป็น ถ่ายรูปกัน ไป โอ้ยเครื่องบิน ตามคุณย่าไป จักรยานเยอะมากทุกคนเห็นไหม จอยคิดว่าจะอยู่เวียดนาม ปั่นกันใหญ่เลยนะ นู่นนะ เริงร่ากันใหญ่เลยเห็นไหม เรียกรอลูกสาวอยู่จ้ะ น้องไม้ จะมาสายๆหน่อย แล้วทีนี้พวกจอยก็จะ ไป check out กลับบ้านกันจ้ะวันนี้ ก็เลยพาย่ามาเดินดูเพราะย่าจอยไม่เคยมาเดินอย่างนี้นะทุกคน อันนี้ของแกครั้งแรก นะที่แกมาเดินเนี่ยย่าจอยไปยืนถ่ายรูปเห็นไหมนะ ไปถ่ายรูปกับ รูปปั้นนู้น What you doing now?
I've just posted some on Ardmore's Facebook page.
All right.
因为他家是过去。
นี่จ้ะทุกคน ใครก็ไม่รู้คนนี้ อ๋อ รู้ละ จำชื่อก็ไม่ได้หรอกแต่รู้ว่าเป็นใคร
She didn't say she didn't know.
นู่นไงลอนดอนอายทุกคน ตอนจอยกับแอนดี้มาก็ขึ้นไอ้นี่ตรงนี้แหละ ไอ้รถ สามล้ออะ แดดเริ่มร้อน โอ้ย นี่ ไปทุกคน ทุกคน water โอ้ยทุกคน ร้อนเริ่มร้อนละ พี่แอนดี้กับย่าเดินไปนิดหน่อยนิดหน่อย <laughs> เมื่อวานนิดหน่อย8 ไมล์เพื่อนๆเมื่อวาน น่าจะ ดู นู่น อยู่ด้านนู้น ไป ว่าจะดูไอ้ Queen Guard ก็ไม่ได้ดู เพราะว่า เขามีอะไรก็ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่รู้ เชื่อ อ๋อ
Wow.
ขึ้นรถกลับไปที่พักจ้ะทุกคนเนาะก็จะเตรียมตัว check out แล้วก็เตรียมตัว
Only the hardened ones are left.
เดินทางกลับจ้ะก็จะไปนั่ง
Only the good ones are left.
ทานอาหารกับลูก แล้วก็ดื่มชากาแฟกันก่อนที่จะกลับไปนอร์ทยอร์กเชอร์นะทุกคนเนาะ ลอนดอนก็ประมาณนี้แหละจ้ะทุกคน จอยไม่ได้ค่อยได้คุยอะไร ไม่รู้จอยจะคุยอะไรเด้อเพื่อนๆเด้อในคลิปนะ มีแต่พูดคำย้ำๆเดิมๆสวยจ้ะไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่นั่นแหละ จอยก็นึกคำพูดไม่ออกเพื่อนๆมันเหนื่อยมันเดินเยอะตั้งแต่เมื่อวานนะจ๊ะ จอยก็เลยถ่ายบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะทุกคนเนาะตามถนนหนทาง คือมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่เขาจะ นักท่องเที่ยวจะมาเยอะเนาะที่ลอนดอนมีโอ้มาเกือบทุก มาเที่ยวกันกับทุกประเทศอะจ้ะเดินทางมาที่นี่ มันสวยจ้ะตึกราบ้านช่องเขาเนี่ยมันเป็นตึกเก่าอะจ้ะทุกคน มันมองไปแล้วมันก็เหมือนกับว่าโอ้โหแบบคลาสสิกจ้ะแต่จะให้จอยมาอยู่ลอนดอนจอยก็คงไม่อยู่อะจ้ะเพราะว่าค่าครองชีพมันแพงงานก็หายากจ้ะทุกคน แล้วมันก็แบบว่าตึกราบ้านช่องเก่าๆอย่างเงี้ยจอยกลัวผีจ้ะอย่างที่เคยบอกนั่นแหละจ้ะนะกลัวผีเห็นเป็นคนอย่างงี้แต่กลัวผีนะ เนี่ยจ้ะส่วนใหญ่จะเป็นตึกเก่าทั้งนั้นนะจ๊ะทุกคนตึกเก่าแบบว่าเขาสร้างกันได้ยังไงก็ไม่รู้เนาะสมัยก่อน จอยก็งึดกับการสร้างบ้านสร้างไอ้นี่ของเขาเหมือนกัน นี่จ้ะสวยๆเดินแล้วเดินอีกแถวเนี้ยแต่อันนี้นั่งรถผ่านจ้ะ ก็เลยถ่ายวิวรถขับไปจอดตรงไหนก็ถ่ายไปเรื่อยๆจ้ะ ค่ารถแท็กซี่นี่ก็แพงอยู่นะเพื่อนๆ ถ้าเขาพาแบบอ้อมอะเขาถ้าคนไหนทำตัวเหมือนไม่รู้หน่อยนะเพื่อนๆนะเขาจะพาเราขับอ้อม เพราะว่าจะเอาเงินในเขาจะ ตั้งมิเตอร์อะจ้ะทุกคนนะมิเตอร์เหมือนบ้านเรานั่นแหละ เขาก็จะพาเราขับอ้อมตามซอกซอยนู่นซอกซอยนี่ พาเราไปตรงที่ว่ารถติดเยอะๆอย่างเงี้ยมันจะได้เงินเยอะไงทุกคน เพราะว่าแท็กซี่มันก็แบบ ที่ลอนดอนเห็นเขาบอกว่ามันก็แบบว่า ไม่ค่อยจะมีเยอะเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่เยอะ แต่เดี๋ยวเนี้ย มันไม่ค่อยเยอะจ้ะ แล้วเมื่อวานจอยก็นั่งรถไฟใต้ดินอยู่จ้ะทุกคน บางคนบอกว่า นั่งรถไฟใต้ดินน่ะถูกนะน้องจอยรู้อยู่จ้ะมันถูกแต่ว่า ย่าจอยอะเข่าแกไม่ค่อยดีจ้ะแกจะไปวิ่งตามแบบว่าขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ เอ๊ยไม่ใช่ลงลิฟต์สิบันไดเลื่อนเพื่อนๆลิฟต์ที่ไหนล่ะ บันไดเลื่อนน่ะมันเยอะเพื่อนๆแล้วรถไฟใต้ดินน่ะมันแออัดกันมากเมื่อวานจอยก็ไปกันมาแล้วจ้ะนะน้องมายพาจอยกับย่าวิ่งขึ้นรถไฟใต้ดินอยู่เพื่อนๆ แออัดเหมือนปลากระป๋องนั่นแหละจ้ะทุกคนใกล้จะไปถึงโรงแรมแล้วจ้ะทุกคนแต่พวกจอยจะแวะลงไปตรงนี้ก่อนไอ้เขาเรียกอะไรนะ ไอ้สถานีรถไฟคิงครอสจะไปหาดื่มชากาแฟ No, I you want
You can mix. You want a bit of all the salad? You want a bit of everything? Yeah.
I'm fine, thank you. I'm got heartburn. I'm got heartburn now. I have to cut.
Okay.
But before I'm very love it.
Okay, yeah.
But now I can after cutting sweet off.
Okay.
But very nice.
Thank you.
Yeah. It's my favorite, this one and that one.
Yeah, that one. Yeah, very nice. Yeah.
Yeah. Are you do by yourself?
This is made by chef.
Oh, you clever.
Chef, chef.
Yeah.
I'm only salesperson.
You are good. I try to do thing like that, but not work. I try to do like that, but not work.
But this is made by our chef.
Yeah, he do by himself.
Sorry?
He do by himself.
All right.
Yeah.
You like, yeah.
Yeah, I like that one, no, Mom. He buy for me every Christmas before.
Yeah.
After when I have heartburn,
Okay, yeah.
I can't eat sweet. Yeah.
You want try? No, not salad, yeah.
ทุกคน ขนมปัง เท่านั้นเลย
I got one of them raisin buns
Alright.
down there.
No, thank you, Mom. I'm fine. ดูทุกคน กลับบ้านกันทุกคนนะพี่แอนดี้เอ้ย Bye bye ลอนดอน เจอกัน next time ลูกสาวก็ร้องไห้ทุกคนเอ้ยอยากกลับด้วยนางก็ร้องไห้อยากกลับด้วยเนาะกลับไม่ได้ต้องทำงานไง ไปละ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ครอบครัวจอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย